เอาละครับผมกลับมาอีกครั้งสำหรับ เอ วี เอ นะครับ คราวนี้ก็มากับชุดเดิมคือ Dark Pool Multiple Akari นะฮะ
ทีพีฮะ
<coughs> อ่า วันนี้เราก็จะมาทดสอบกันในเรื่องของสไน พี จี เอ็ม กับสไน ที พี จี สองกระบอกนี้ เราจะมาทดสอบกันในเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครจะสนใจนักก็คือการ no scope นะครับผม
เย่
คือผมได้ไปอ่านในเว็บบอร์ดมาเนี่ย มันจะมีกระทู้ตั้งถามว่า พี จี เอ็ม เอ้ย ที พี จี เล่นยังไง แล้วผมก็อ่านไปอ่านมา
ไปเลย
ก็ไปเจอข้อพิพาทว่าทำไม ที พี จี no scope ได้ในระยะ ห้า เมตร ในขณะที่ พี จี เอ็ม ทำไม่ได้ ผมก็เลยจะแล้วก็มีคนมาสนับสนุนทฤษฎีนี้ ไม่รู้ว่าลองกันแล้วหรือเปล่า แต่เอาวะ ผมจะลอง โดยผมจะแต่งนาย ที พี จี ลาพัวสองไปนะ
อ่าตาปัวสอง
อ่า โดยผมจะเล่นอย่างนี้ก็คือ คุณดาร์คภูมิเอา ที พี จี แต่งแบบปกติสุขไปเลย ก็คือแต่งเต็มสูบใช่ไหมครับ ดาร์คภูมิ
ฮะ
อ่า ผมกับคุณเวนติเคิลจะเอา พี จี เอ็ม ในลักษณะของสองแบบก็คือ แต่งท่อลาพัวหนึ่งกับลาพัวสอง damage บวกสิบกับบวกสิบห้านั่นเอง ทีนี้เราก็จะมาทำการทดสอบกันในเรื่องว่า no scope เนี่ย มันจะโดนไหม ถ้าเกิดไม่โดนเนี่ย เป็นที่ท่อหรือเป็นที่อะไร เป็นที่ท่อหรือเป็นที่ปืนนั่นเอง คือผมจะทำให้ครอบคลุมที่สุดในการแต่งท่อทั้งสองแบบครับผม เตรียมพร้อมก็เริ่มกันเลยเนาะ
จ้ะ
นะฮะ
เอ็ม ดี หกห้าให้ดูหน่อย
แคสไปแล้วฮะ ช้าไปฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย
อ้าวหวัดดีฮะ
เออ อ่าเออ พี จี เอ็ม อยู่คู่กันสองกระบอก โอเค ก็ถือโอกาสในการทดสอบ พี จี เอ็ม ในสองท่อเลยแล้วกันว่ามันต่างกันตรงไหน คือแต่งสองแบบก็คือของผม พี จี เอ็ม เนี่ยจะต่างกันแค่ท่อครับ คือ Venticle กับผมเนี่ยจะแต่งเหมือนกันทั้งสองแบบ เอาละวิ่งมาเจอกันตรงกลางนะฮะ ใจเย็นวิ่งมาตรงกลางหนุ่ม โอ้ยเฉียดตูดเว้ย
กูยิงขึ้นฟ้าอย่ายิงกู
มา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  โอเค ก่อนอื่นเลย ที พี จี ฮะ ระยะ ห้า เมตรฮะ no scope ใส่ผมฮะ ห้าห้า
ไอ้ห้าเมตรมึงว่า
อ่ะ ห้า เมตรเนี่ยใช่ป่ะ เออ ห้า เมตร no scope
เล็งแบบไหนอ่ะ
อ่ะ ยืน no scope เลย เอา เอาพยายามให้ขึ้นชื่อแล้วยิงอ่ะ ว้าว หนึ่งนัด ว้าว สองนัด
เอ้ยไอไอไอเมื่อกี้ไม่ขึ้นชื่อแป๊บหนึ่ง
ว้าว สามนัด
นี่ห้าเมตรจริงมาละ
ห้า เมตรจริงดิ กล้องกูบอกห้า
มันมีกล้อง มันมีกล้อง
สี่
What the fuck is it
ห้าเมตร ห้าเมตร โอเค ไม่โดนเลยใช่ป่ะ
กูเล็งหัวนะเมื่อกี้
อ่ะ ยิง ไม่ต้องเล็งดิไม่ต้องเล็ง
ให้กูเล็ง
เออ แล้วยิง
ก็ให้กูเล็งตรงไหน
เล็งตรงตัวดิ ตรงตัว เป้าที่ใหญ่ที่สุด อ่ะ ครบห้านัดยัง อ่ะ ให้ทั้งหมดห้า เอาหมดแม็กอะ ใช้ไปกี่นัดใช้ไปกี่นัด
สี่
สี่นัดนะอ่า ต่อมาจะเป็นระยะเดิมแต่ให้คุณดาร์คภูมินั่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนป่ะ
โดนฮะ
โอ้อ่ะมาระยะเดิมระยะเดิมห้าเมตร ดาร์คภูมินั่งฮะนั่งแล้วยิงมา ที พี จี เหมือนเดิม นั่งแล้วยิงมา หนึ่งนัด สอง อ่า
เย็ดเป็ด
ต่อมา เป็นการทดสอบ พี จี เอ็ม ท่อลาพัวหนึ่งนะฮะ ขออาสาสมัครดาร์คภูมิเช่นเคย
มา ถ้าภูมาเก็บปืนนะ
อ่าอ่าเก็บเก็บเก็บ ห้าเมตรโอเค พี จี เอ็ม
เอาปืนปืนหายไปแล้ว
หนึ่ง ดาฟัก
งิดงิดงิด
เฮ้ยมันมันโดนเลยวะ เฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นลูกฟุกนะฮะเรามาลองกันใหม่ ดาร์คภูมิวิ่งมาที่เดิมโหเขามากับ grenade
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยเจ็บโว้ย โอเคขออภัยอาจจะลูกฟุกเมื่อกี้ห้าเมตรห้าเมตรห้าห้าห้าเมตรห้าเมตรเออ สอง สาม สี่ ห้า หก ว้าว หมด ต่อมานั่งยิงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืม โอเคเวนติเคิลฮะขออนุญาต ปล้นลาพัวสอง
ไม่ต้อง
นี่ลาพัวสองมาเนี่ย
ใช่ฮะเราบัวสองฮะ
โอเค อ่าดาร์คภูมาถาสมัครเช่นเดิมฮะห้าเมตร I said five meters I said five meters okay five meters five meters โอเค ลาพัวสองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า สังเกตได้เลยครับ ติดลาโพหนึ่งกับลาโพสองเนี่ยค่าความนิ่งมันจะต่างกันหนึ่งหรือสองเนี่ยแหละ ก็คือจะส่งผลให้เวลา no scope เนี่ยกระสุนจะกระจายตัวมากขึ้นอ่าดาร์คภูมิลองลองเหมือนเดิมเลยห้าเมตร อ่า นั่งยิง หนึ่งต่อสอง เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ต้องอ่าที่จริงไม่ต้อง reload ก็ได้เดี๋ยวจะให้ยิงซ้ำเพื่อเป็นการทดสอบให้มั่นใจว่ามันโดนจริงๆนะห้าเมตรของ ที พี จี เนี่ย อ่ามาซ้ำที่เดิมห้าเมตรนั่งยิง ห้าห้าห้าโอ้เอ้ยเอ้ยหกเออห้านั่งยิงหนึ่ง ซ้ำ ซ้ำ อ่า อาจจะที่ไม่โดนสามนัดเมื่อกี้อาจจะเป็นเพราะการยิงติดต่อกันแบบรัวๆนะครับทำให้ค่าความคลาดเคลื่อนสูงขึ้น เอาละ ต่อมา ก็พูดถึงแง่ของว่า ไอ้ ที พี จี เนี่ยเวลาเล็งแล้วเดินเนี่ยไอ้ขีดมันจะขึ้นเยอะใช่ไหมครับ เป็นกับ พี จี เอ็ม เหมือนกันทีนี้เราจะให้คุณดาร์คภูมิมาลองเหมือนกันนะว่า ที พี จี เนี่ย เวลาเล็งแล้วเดินยิงเนี่ยสามารถ ยิงโดนได้หรือเปล่า เอาละฮะเราจะมาเดินยิงกัน เล็งแล้วเดินยิง เดินยิงตอนที่ขีดขาวมันขึ้นนะภูมิกี่เมตรก็ได้อ่ะห้าเมตรดีกว่าเพื่อความเป็น standard อ่ะกูจะยืนนิ่งมึงเดินยิง พอขีดขาวขึ้นค่อยยิง ตอนเล็ง แล้วยิง สอง
คุณนึกถึงเกมอะไรบางอย่าง
สาม
เกมโอลิมปิกในสมัยเครื่องแฟมิคอมอะที่เป้ามันเลื่อนไปเรื่อยๆ
สาม สี่ ห้า หมดแล้วแม็กหนึ่งพ่อ ต่อมาเป็น ที พี จี ลาพัวหนึ่งนะฮะกับระยะห้าเมตรการ move shot เหมือนกัน ห้าเมตรเฟ้ยมึงจะเดินเข้ามาทำไมอะห้าเมตรห้าเมตรเข้ามาเออพอเออพอละไอ้เหี้ยห้าเมตร เออพอ เนี่ยครับจืด
ปุ๊บ อ้าวกูตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
มึงบอก ที พี จี ทุกปืนเลยเพื่อนแล้วดูมันปืนอะไรแน่
เออว่ะนี่ พี จี เอ็ม นี่ว่ะ
ไอ้สัส
โอเค ที่ที่เดิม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  โอเคห้าเมตรนะฮะโอเค
ยัง ยังไม่ห้าเลย
ห้าแล้วห้าแล้วเชื่อกูเชื่อกูห้าแล้ว
เอ๊ะ
โอ้โห
ต่อไปจะเป็นการทดสอบ no scope ในระยะ sniper
What the fuck?
สุด
แล้วไม่ทดสอบเดินดาวพัวสองเลย
เออเดินลาปัวสองนี่ว่ะ
เอาไป
ปืนจมดินว่ะ มาละ มาเดินลาพัวสอง ถอยไปถอยไปห้า meters five meters ห้าไม่ใช่หกไม่ใช่เจ็ดห้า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  ห้าห้าห้าโอเค ยืนฮะ <laughs> กดกูยิงไม่โดน
ไอพวงหลีดข้างหลังนี่คืออะไรเนี่ย
ไหนว่าพวงหลีด
พวงหลีดมีน้ำว่าเป็นดิเคิล
อ๋อ ก็จะสังเกตได้นะครับว่าความแม่นยำของลาพัวหนึ่งกับลาพัวสองเนี่ย มันจะต่างกันคือสองจุด ก็คือหนึ่งการ no scope สองการ move shot นะครับเอาล่ะดาร์คภูมิคุณ จะเอาไงดีวะ นี่อาราพัวสองต่อแล้วกันดาร์คภูมิขึ้นไปยืนบนกล่องนู่นเลยกล่องทีมมึงอ่ะ
โอ้ยแป๊บนึงนะ
เออวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปไป ไปดิ
ให้กูเลย
ไป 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 ไปโว้ย อ่าขึ้นมายืนเลยขึ้นมายืนเลย นั่งระยะกี่เมตรวะ เล็งนะฮะระยะอยู่ที่ห้าสิบสองเมตร
กูหกสิบว่ะ
เออเออหกสิบเลยเหรอ เออหกสิบก็หกสิบ มา no scope กันเพื่อน <laughs> เอาให้ขึ้นชื่อนะเอาให้ขึ้นชื่อแล้วยิง
แป๊บนึง ทำไมของกูสี่สิบของมึงห้าสิบวะ
ไม่รู้ฮะ
เอาให้พอเอาให้เท่ากันก่อน เอาระยะให้เท่ากันก่อน
สองละสองละ สาม สี่ ห้า
มันจะโดนให้ไม่ได้กูอยากรู้
คือห้านัดไม่โดนก็พอโอเค ระยะห้าสิบเมตรมันคงจะ no scope ยิงกันหรอกเนาะ ต่อมาขอยืมลาโพหนึ่งหน่อยเวนติเคิล
ไม่มีฮะ
อ้าวกูฆ่าโดนอ่าดาร์คภูมิมึงซูมยิงกูเลย
ฮะ
ซูมยิงกูดิซูมยิงกู กูจะเอาปืนลาโพหนึ่ง
ทำไมวะ
เอาเวนติเคิล
อ้าว
ช้า ช้า ช้า
กูขอโทษ
ดีนายทีมคิวนะ
งงอยู่
ดีนาย
โอ้ดีนาย
ที่ได้คูณสองไปแล้ว
มาที่เดิมที่เดิมที่เดิมกระสุนเหลือกี่นัดภูมิ
เหลือห้านัดนะหยิบ พี พี จี วันนี้ขึ้นมา
โอเคฮะ
กับ ที พี จี คุณนั่นแหละ
เอาเลย
อ่ามาเล็งที่ดาร์คควงเหมือนเดิมนะระยะ x เมตรเออห้าสิบพอดี
ของกูขึ้นหกสิบอีกแล้วนี่
กล้องลวนแล้วมึง
สักพักขึ้นสามเจ็ดแล้วเนี่ย
กล้องอี ยู เสีย
อะไรกันว่าอี
ป้าบหนึ่ง
ยู ก็เสีย
ป้าบสอง ป้าบสามป้าบสี่
มา
ห้า
กูต้องยิงอ้ำ
ฮะ ยิงมาดิ เผื่อโดนเผื่อโดนเฉียดหัว เฉียดไปนู่นเลย ไม่เห็นกระสุน เฉียดหน้า ว้าว โอเคผลสรุปนะครับ คือ ที พี จี เนี่ยมีความแม่นยำในการ ยกเล็งไง สูงกว่าที่ระยะไอ้นี่ห้าเมตรลงไป การ move shot แย่กว่า ที พี จี เอ้ย พี จี เอ็ม ลาพัวหนึ่ง ในขณะที่มีความขีดของความคลาดเคลื่อนเท่ากันนะฮะ ก็ผลสรุปมาแล้วอย่างนี้ก็ให้เลือกกันเลยครับว่าคุณชอบแนวไหน พี จี เอ็ม สำหรับขาบู๊ TPG สำหรับขาซุ่ม ก็เลือกกันตามสะดวกครับ วันนี้ก็จบการทดสอบงี่เง่าเพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ